ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้จะพาฝึกโยคะปลดล็อก ความตึงกันนะคะ เราจะฝึกไปพร้อมๆกันนะคะ เราจะ นอนหงายค่ะ สบายๆนะคะ จากนั้นชันเข่าเข้ามาทีละข้างค่ะ ส้นเท้าอยู่ในแนวเดียวกันกับกระดูกรองนั่งนะคะ ส้นเท้าอยู่ใกล้กันกับสะโพกนะคะ แขนวางข้างลำตัวสบายๆ ลดหัวไหล่ลงหงายฝ่ามือค่ะ หรือจะคว่ำก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ หลับตาลงทำสมาธิในท่านอนสักครู่ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ เราปรับจูนร่างกายกันสักครู่ก่อนจะเริ่มฝึกนะคะ ส่งความรับรู้ไปที่ฝ่าเท้านะคะ ให้รู้สึกถึงจมูกเท้า ส้นเท้า ฝ่าเท้าทั้งหมดที่สัมผัสพื้นอยู่นะคะ ทิ้งน้ำหนักตัวทั้งหมดลงไปที่แมทนะคะ ส่งความรู้สึกไปที่หลังที่สัมผัสแมทนะคะ ดึงหน้าท้อง กดหลังส่วนล่างลงไปติดแมทไว้นะคะ ไม่ให้มีช่องว่างระหว่างหลังล่างกับพื้นเสื่อนะคะ พยายามกดลง หลังทุกส่วนของเราสัมผัสพื้นนะคะ การทำสมาธิก่อนเริ่มฝึกเนี่ยสำคัญนะคะ เพราะถ้าเรามีสมาธิเราจะเข้าท่าได้ลึกขึ้น นำความรับรู้กลับมาที่ลมหายใจ หายใจเข้าให้ลึก หายใจออกให้ยาว เอามือมาวางไว้ที่หน้าท้องของเราค่ะ สูดลมหายใจเข้าไปช้าๆ รับรู้มือที่ ถูกยกขึ้นนะคะ ตามแรงดันของหน้าท้องที่พองขึ้น จากการหายใจและค่อยๆผ่อนลมหายใจออกช้าๆเบาๆ มือของเราจะค่อยๆยุบลงตามหน้าท้องที่เรายุบลงนะคะ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ ขออีกหนึ่งรอบค่ะ หายใจเข้าท้องป่อง หายใจออกท้องแฟบ ค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ วางมือไว้ข้างลำตัวนะคะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ กดส้นเท้าให้แน่นนะคะ หายใจออกยกก้นกบขึ้นค่ะ ลอยสะโพกขึ้น ยกหลัง ล่างหลังกลางแล้วหลังบนค่ะ ส่งความรู้สึกไปที่ส้นเท้า ส่งความรู้สึกไปที่ต้นขาด้านในเหมือนเราจะหนีบเข่าเข้าหากันนะคะ ออกแรงยกสะโพกขึ้นดันขึ้นหาเพดาน ยืดหน้าขานะคะ ยกหลังขึ้นอีกนิดนึง หายใจเข้าลึก หายใจออกยาวๆ ยกอกค้างอีกนิดนึงค่ะ ขออภัยที่หลุดเฟรมนะ ค่อยๆผ่อนลมหายใจออก วางหลังบน หลังส่วนกลาง หลังส่วนล่าง แล้วค่อยวางสะโพกลงนะ ค่อยๆทำไปพร้อมๆกันนะคะ งอเข่าค่ะ ขยับงอเข่ากอดเข่าชิดอกค่ะ ใครกอดนะแค้นไม่ได้จับไว้หลังต้นขาได้นะ กลิ้งซ้ายกลิ้งขวาเบาๆ นวด กระดูกสันหลังนิดนึง หัวไหล่ผ่อนคลายนะ ยืดลำคอออกไปยาวๆ ไม่เชิดคางนะ กดคางลงมา ยืดด้านหลังลำคอ ระวังกลิ้งนะ ค่อยๆวางเท้าซ้ายลงที่พื้นค่ะ เอาข้อเท้าขวาตาตุ่มขวาค่ะ ขอขยับนิดนึงหลุดเฟรม เอามือขวาผลักเข่าขวาไปค่ะ ให้เข่าอยู่แนวเดียวกันกับข้อเท้าค่ะ กดออก 2-3 ครั้ง ยังวอร์มอยู่นะเนี่ย แล้วเกร็งสะโพกไว้ให้มันให้เข่าอยู่ในแนวเดียวกันนะคะ เฟกข้อเท้าขวาไว้นะ แล้วค่อยๆยกเท้าซ้ายขึ้นมา งอเข่าซ้ายเข้ามาหาอกแล้วประสานมือสอดเข้าไปใต้ขาค่ะ ใครไม่ไหวสอดไว้ที่ประสานมือไว้ที่ใต้ขาซ้ายได้ค่ะ แต่ใครไหวประสานไว้หน้าหัวเข่าซ้ายค่ะ เฟกปลายเท้าซ้ายปลายเท้าขวาด้วยนะ การกระดกข้อเท้าจะช่วยแอคทีฟต้นขา หน้าขาได้นะคะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกค่อยๆดึงเข่าซ้ายเข้ามาหาอกค่ะ ดึงเท่าที่ไหวเลยนะ สูดลมหายใจเข้ายืดหลัง หายใจออกค่อยๆดึงเข่าเข้ามาค่ะ ค่อยๆยืดค่ะ ยืดทุกๆลมหายใจออกค่ะ ใครที่มีอาการตึงออฟฟิศซินโดรมท่านี้ช่วยได้นะ รับรู้ความรู้สึกดูซิว่าตรงไหนที่ตึง แสดงว่าตรงนั้นมีอาการบาดเจ็บนะ ขยับซ้ายขยับขวาเบาๆได้ สังเกตดูว่าข้างไหนยืดกว่าสบายกว่า เราสามารถค้างตรงที่รู้สึกสบายได้นะ เกร็งซ้ายเกร็งขวา รับรู้ลมหายใจค่ะ อย่าลืมรับรู้ลมหายใจให้ลึกและยาวนะคะ ไม่หายใจสั้นและถี่นะ ห้ามกั้นลมหายใจเด็ดขาดนะคะ ระหว่างฝึกโยคะนะคะ ค่อยๆคลายมือออกค่ะ วางเท้าซ้ายลงค่ะ เอาเข่าซ้อนลงมาให้ลึกเลยนะคะ มือวางข้างตัว หรือทำเป็นแคนตัสกระบองเพชรแบบนี้ก็ได้นะคะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆล้มเข่าไปทางซ้ายเลยค่ะ สะบักขวาไม่ยกขึ้นนะ กดสะบักลงหาพื้นนะ เข่าลงได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะ ใครมีหมอนเอาหมอนมารองเข่าได้นะคะ หันหน้าไปทางขวาค่ะ หันหน้าฝั่งตรงข้ามกับหัวเข่านะคะ เวลาบิดตัวนะ หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ รับรู้ความรู้สึกของร่างกาย ตอนนี้เรารู้สึก เหมือนกับกระดูกสันหลังถูกบิดเนาะ คลายหลังล่างกันนะคะ บอกแล้ววันนี้เป็นท่าปลดล็อกความตึง ท่าก็จะประมาณนี้นะจ๊ะ นี่เพิ่งเริ่มต้นอย่าเพิ่งหนีไปไหนนะ อยู่กับเจอก่อนนะ มือซ้ายประคองเข่าได้นะคะ ยกกลับมาตรงกลางค่ะ คลายขาออกวางค่ะ เท้ากลับมา ขนานกลับไป ส้นเท้าอยู่ในแนวเดียวกันกับกระดูกรองนั่งนะ หายใจเข้า หายใจออกยกสะโพกขึ้น ยกจากใช้แรงจากหน้าขาในการยกนะ แล้วบีบหัวเข่าเข้าหากันนะ เข่าไม่กางออกนะคะ นี่เข่าให้ขนานกันไว้ค่ะ กดส้นเท้าไว้นะ ดันสะโพกขึ้นอีก ยืดกล้ามเนื้อตรงนี้นะคะ ไม่ให้มีมุมมีเหลี่ยมนะ ยืดกล้ามเนื้อออกให้เป็นเส้นตรงนะ ค่อยๆวางหลังลงทีละส่วนนะคะ หลังบน หลังกลาง หลังล่างแล้วสะโพกเป็นลำดับสุดท้ายนะคะ เปลี่ยนข้างค่ะ ยกเท้าซ้ายขึ้นมาเอาตาตุ่มเท้าซ้าย วางที่เข่าขวาค่ะ เอามือผลักเข่าไป 1 2 3 4 5 แล้วเกร็งสะโพกไว้ไม่ให้เข่าตกลงมานะ เฟกปลายเท้าไว้ค่ะ ยกเท้าขวาขึ้นมาจากพื้น มือสอดเข้าไปในช่องประสานกันที่ใต้ต้นขาขวานี่คือ option 1นะ option ที่2นี้ประสานไว้หน้าแข้งได้เลย เท้าทั้งสอง flex ไว้นะคะ ผ่อนคลายหัวไหล่นะคะ ไม่ยกหัวไหล่นะ คลายหัวไหล่ยืดหลังคอไปยาวๆ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆดึงเข่าขวาเข้ามาใกล้อกค่ะ สะโพกซ้ายเกร็งไว้ค่ะ ไม่ให้เข่าพับเข้ามาหาไหล่นะ ให้ขนานกับข้อเท้านะ สังเกตความรู้สึกของร่างกาย ตรงไหนตึง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยาวๆ ที่สำคัญห้ามกั้นลมหายใจนะ เกร็งซ้ายเกร็งขวาก่อนได้ ฝึกโยคะยิ้มได้นะ อย่าเครียด จะได้มีความสุขกับการฝึก ทุกๆลมหายใจออกค่อยๆดึงเข่ากดเข้ามาหาอกเพิ่มนะคะ บางคนการยืดหยุ่นดี หน้าขาซ้ายจะติดกับหน้าอกได้เลย เอาเท่าที่ตัวเองไหวนะ อย่ากดดันร่างกายนะ แล้วค่อยๆคลายมือออกค่ะ เอามือกลางหรือทำเป็นแคนตัสแบบนี้นะคะ เอาเข่าซ้อนกันไว้ค่ะ ขยับสะโพกไปทางซ้าย แล้วทิ้งเข่าสองข้างไปทางขวา สะบักซ้าย หันหน้าไปทางซ้าย สะบักซ้ายติดพื้นไว้นะ บอกแล้วว่าทิ้งเข่าไปทางไหน หันหน้าฝั่งตรงข้ามกับเข่านะคะ หายใจเข้าออกลึกๆยาวๆ รับรู้ลมหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆสำคัญมากเลยนะลมหายใจกับการฝึกโยคะค่ะ ค่อยๆยกเข่ากลับมาตรงกลางค่ะ เอามือขวาช่วยดันก็ได้นะ ขยับสะโพกกลับมาตรงกลาง คลายขาออกค่ะ ลดมือลงคว่ำตัวค่ะ งอเข่าเข้ามาสองข้าง เอามือจับไว้ที่หลังต้นขาค่ะ ยกขึ้นลงขึ้นลงสักสองรอบ แล้วก็ยกลำตัวกลับขึ้นมานั่งค่ะ วางมือวางเข่าอยู่ในท่าเทเบิลนะคะ ท่าโต๊ะเนาะ เตรียมตัว ข้อมืออยู่ตรงกับหัวไหล่ หัวเข่าอยู่ตรงกับข้อต่อสะโพกนะคะ ลาดหลังเท้าลง นิ้วมือกลางกว้างค่ะ กระจายน้ำหนักทั่วทั้งฝ่ามือนะคะ นิ้วชี้กับนิ้วกลาง ชี้ตรงไปด้านหน้านะคะ เดี๋ยวเราจะวอร์มหลังด้วยท่า cat cow ค่ะ 5 รอบค่ะ เริ่มจากส่วนล่างของกระดูกสันหลัง ยกกระดูกก้นกบขึ้น หย่อนหน้าท้องลง ค่อยๆยืดอกเชิดหน้าขึ้น เชยคางขึ้นค่ะ หายใจออกค่ะ จากส่วนล่างเหมือนกันกดก้นกบ ม้วนก้นกบเข้า แมวท้องโกงหลัง เก็บคางชิดอกค่ะ ตามองที่สะดือ สูดลมหายใจเข้ายกก้นกบขึ้น หย่อนสะดือลง ค่อยๆไล่กระดูกสันหลังขึ้นไป ค่อยๆยืดอกเงยหน้าเชิดคางขึ้น หายใจออกม้วนก้นกบเข้า แมวท้อง สูบสะดือโก่งหลังโก่งสะบักเก็บคางชิดอก ตามองที่สะดือ หายใจเข้า ยกสะโพกขึ้น หย่อนสะดือลง ยืดอกไปด้านหน้า หลังแอน หลังแอนแอนเป็น cow pose ค่ะ หายใจออกม้วนก้นเข้ามาโก่งหลังโก่งสะบัก cat pose ค่ะ เก็บคางชิดอกตามองที่สะดือ หายใจเข้าแอนหลัง เป็นท่าวัวค่ะ หายใจออกโก่งหลัง เป็นแมว cat pose ครั้งสุดท้ายค่ะ หายใจเข้ายกสะโพกขึ้น หย่อนสะดือลง ยืดอกเชิดคางขึ้น หายใจออกม้วนก้นกบ โก่งหลัง เก็บคางชิดอกตามองที่สะดือ ยกสะบักขึ้นสูงๆกลับมาตรงกลางเป็นท่าโต๊ะค่ะ จิกนิ้วเท้าหลัง ขึ้นค่ะ หายใจเข้าค่ะ หายใจออกยกเข่าลอยขึ้นมาค่ะ แล้วดันสะโพกไปด้านหลัง ยืดแขนยืดหลังออกค่ะ แล้วค่อยๆชูสะโพกขึ้นด้านบน กดหัวไหล่ห่างหูด้วยนะ ยกขึ้นยกขึ้นยกขึ้น ใครไหวยืดขาตึงนะคะ ใครไหวค่อยๆกดส้นเท้าลง ใครยังตึงอยู่ ย่ำเท้าก่อนได้นะคะ งอเข่าขวากดส้นเท้าซ้าย งอเข่าซ้ายกดส้นเท้าขวา ยกซ้ายกดขวา แต่ถ้าใครไหวความยืดหยุ่นดีกดส้นเท้าสองข้างติดพื้นกดหัวไหล่ห่างหูค่ะ มองหนึ่งจุดด้านหน้าค่ะ โด่งสะโพกขึ้นหาเพดานค่ะ ค่อยๆเดินไปด้านหน้าระหว่างมือค่ะ เท้าชิดกันก็ได้ค่ะ ใครที่ทรงตัวได้ไม่ค่อยดี ยกตัวขึ้นมาครึ่งทางมือวางที่หน้าแข้งค่ะ ใครถือวางพื้นนะ หายใจเข้า หายใจออกค่อยๆพับตัวก้มลงมาค่ะ ใครขาตึงอยู่ งอเข่าลงมาพักหน้าท้องไว้ที่หน้าขาแบบนี้ได้นะ แต่ถ้าใครไหวนะ กด หน้าอกไปหาหัวเข่าให้ได้มากที่สุดค่ะ เอามือจับศอกฝั่งตรงข้ามไว้นะคะ ศีรษะอยู่ระหว่างหัวไหล่สองข้างนะ ทิ้งตัวลงไปสบายๆแล้วเหวี่ยงตัวไปทางซ้ายทางขวาช้าๆนะคะ อย่าเร็วนะ เดี๋ยวจะหน้ามืดนะ ท่านี้ดีกับสาวๆด้วยนะ ใครอยากหน้าเด็กฝึกบ่อยๆนะ ดึงหน้าท้องเข้ามาค่ะ กดหน้าขาเข้ามา ติดกับหน้าท้องไว้ กดเท้าให้แน่น ขาจะสั่นๆหน่อยนะ ให้แรงดึงดูดของเราของโลกทำงานนะคะ ให้เลือดเราไหลเวียนกลับไปสู่ศีรษะใบหน้านะคะ ช่วยให้หน้าเด็กหน้าใสนะจ๊ะ ลองดูนะทุกคน ค่อยๆกลับมาตรงกลางค่ะ คลายมือออกค่ะ ยืดหลังให้ตรงตามองพื้นหายใจเข้า ก้าวเท้าขวาคู่เท้าซ้าย โน้มลำตัวไปด้านหน้าสู่ท่าแพลง เข่าค้างวางพื้น สไลด์ตัวขึ้นลาบหลังเท้าลงเป็น up dog แล้ว ยกสะโพกนั่งลงทับส้นเท้าสู่ท่า child pose ค่ะ ค้างไว้สัก 3-5 รอบลมหายใจนะคะ slow down ก่อนเริ่มฝึกนะ ส้นเท้า นิ้วโป้งทั้งสอง นิ้วโป้งเท้าทั้งสองติดประกบกันอยู่นะ แต่ว่า ส้นเท้าแบะออกเล็กน้อยได้นะคะหัวเข่าแบะออกนะคะ วางหน้าอกลง ให้ใกล้กับพื้นให้ได้มากที่สุด แขนส่งไปด้านหน้าให้ได้ลึกที่สุดค่ะ แล้วค่อยๆเดินมือยกมือกลับขึ้นมาค่ะ ค่อยๆยกลำตัวขึ้นมา เป็นยังไงกันบ้างคะ หวังว่าโยคะช่วยปลดล็อกความตึงในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ